สวัสดีครับกลับมาพบกับซันอีกแล้วนะครับหลังจากคลิปรีวิวเราหยุดไปพักหนึ่งนะครับเพราะว่ามีคลิปอื่นๆที่เราต้องทำแล้วก็ต้องรีบปล่อยออกมาเพราะว่ามันจะอยู่ในกระแสนะครับเรากลับมารีวิวกันอีกครั้งนะครับมาดูกันว่าวันนี้ผมจะรีวิวต้นไหน แต่ก่อนจะพบกับการรีวิวนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของซันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับไปชมกันเลยครับ สำหรับต้นที่ซันจะรีวิวในวันนี้นะครับขอเล็งแป๊บหนึ่งนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ เจอแล้วนะครับใบ เขียวๆแดงๆอยู่ตรงหน้านี้แหละนะฮะ นั่นก็คือต้นนี้เลย โอเคครับตอนนี้เราก็เจอบอนสีที่เราจะรีวิวแล้วนะครับนั่นก็คือ มัฆวานรังสรรค์นั่นเองนะครับ สวยไหมฮะมัฆวานรังสรรค์2ต้นนี้นะครับ สีค่อนข้างที่จะแตกต่างกันโดยชัดเจนนะครับต้นเล็กๆเขาก็ยังจะสียังไม่ชัดยังไม่กัดสวยนะครับส่วนต้นพี่เนี่ยก็ กัดสีได้สวยแล้วนะครับเริ่มสวยแล้วนะฮะ มัฆวานรังสรรค์นี่นะครับจะเป็นบอนสีลักษณะใบคือใบยาวนะ แล้วก็เรามาดูกันที่หูของใบนะครับหูของใบเขานั้นนะจะฉีกลึกลงเลย เห็นไหมจะฉีกลึกจนมาถึงสะดือเลยนะครับ ตรงนี้นะครับสะดือใบ กระดูกใบมาดูกระดูกใบของเขาจะเป็นสีแดงสดนะครับกระดูกใบเป็นสีแดงสดทุกใบเลยนะฮะเห็นชัดเจนนะครับ มัฆวานรังสรรค์นะครับเขาจะเป็นบอนป้ายนะครับบอนป้ายก็หมายความว่า จริงๆแล้วพื้นใบเขาเป็นสีเขียวนะฮะถ้าดูจากลักษณะทั้งหมดแล้วทีนี้ป้ายของเขาก็คือสีแดงนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ย มัฆวานรังสรรค์เขาจะป้ายประมาณครึ่งใบนะครับ ดูการป้ายของเขาแบบอลังการมากนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะป้ายครึ่งใบแต่ว่าเราจะมักพบว่าแบบกินเข้ามาในฝั่งสีเขียวเยอะขึ้นนะครับอย่างนี้นะฮะ ซึ่งป้ายสีแดงของเขานี้ก็ตัดกับพื้นใบทำให้ใบของเขานั้นสวยงามนะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดในตอนนี้มากๆนะครับเพราะว่าใครๆก็จะถามหามัฆวานรังสรรค์นะครับซึ่งก็ทำให้ใบ ต้นมัฆวานรังสรรค์นี่นะฮะราคาถีบตัวขึ้นมาสูงพอสมควรเลยนะครับตอนนี้ นอกจากการป้ายสีแดงที่เราเห็นแล้วนะครับเราก็ยังจะเห็นมีเม็ดสีขาวอมชมพูนะครับ นี่นะฮะมันขาวอมชมพูนะครับเนี่ย กระจายอยู่ทั่วไปนะครับเม็ดค่อนข้างใหญ่ นะฮะ แต่บางเม็ดก็เป็นสีขาวนะถ้าอยู่ฝั่งสีเขียวนะครับเพราะว่าเขาไม่มีสีป้ายสีแดงมากบเนาะก็จะเป็นสีขาวนะครับแต่พอโต เต็มที่เนี่ยเป็นใบใหม่แต่พอใบที่เริ่มโตก็จะเป็นสีเปลี่ยนสีเป็นสีขาวอมชมพู ก้านใบนะครับก้านใบของมัฆวานรังสรรค์จะเป็นสี น้ำตาลนะฮะน้ำตาลอมเขียวจะออกไปทางเทาด้วยซ้ำไปนะฮะ มัฆวานรังสรรค์นะครับเขาจะเป็นบอนสีที่ไม่ชอบแดดจัดๆนะครับ ถ้าเราจะเลี้ยงนะฮะถ้าอย่าง ที่สวนเราเนี่ยเลี้ยงในโรงเรือนนะครับ ก็จะต้องพรางสแลนนะครับ จริงๆก็พรางทั้งหมดอยู่แล้วแหละนะฮะจะให้ดูสแลนบนนี่นะฮะ ก็จะต้องพรางสแลนเพื่อไม่ให้เขาโดนแดด 100% นะครับ หรือว่าจะไปเอาไปเลี้ยงไว้ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ก็ได้นะครับ ถ้าใครที่ไม่มีโรงเรือนนะครับ หรือว่าไม่มีโรงอบนะฮะ แล้วถ้าเจอแดดเยอะๆ แดดจัดๆแบบ 100% จะเป็นยังไงนะครับ มัฆวานรังสรรค์นะครับ เวลาเขาเจอแดดเยอะๆ ใบเขาเนี่ยจะซีดลงนะฮะสีของใบจะซีดลงนะครับ แล้วก็ หนักๆเนี่ยก็คือทำให้ใบไหม้ไปเลยนะฮะ อันตรายมากๆนะครับ เพราะว่าเขาก็ราคาสูงนะ เวลาเราซื้อมาก็ต้องดูแลดีๆนะครับ อย่าเอาไปตากแดด 100% นะครับ ตายแน่นอนนะฮะ จริงๆก็บอนสีแทบจะทุกตัวแหละนะครับ เขาไม่ค่อยชอบแสงแดดเท่าไหร่ ในเรื่องของน้ำนะครับที่สวนของเราก็จะเป็นน้ำแบบหล่อเลยนะครับเอาเลี้ยงแบบน้ำหล่อ หรือว่าใครไม่มีโรงเรือนที่เป็นแบบน้ำหล่ออย่างเงี้ยนะครับ ก็จะหาภาชนะมารองน้ำให้เขาก็ได้นะครับ หรือว่าจะอาศัยการรดน้ำก็ได้ เพราะว่าอยู่ใต้ร่มใต้ต้นไม้นี่ก็คงจะไม่มีการสูญเสียน้ำมากสักเท่าไหร่ แล้วก็รดน้ำปกติของเราทุกวันก็ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของดินนะครับ แล้วก็การดูแลรักษาก็ไม่ยากนะฮะดินที่ใช้ปลูก บอนสีที่ดีๆนะครับ ก็คือใช้ใบ ก้ามปูฉำฉาใช่ไหมฮะ <laughs> บ้านผมเรียกใบฉำฉานะครับ ก็ก้ามปูก็อันเดียวกันนั่นแหละนะครับ ก็เอามาผสมดินปลูกนะครับ ให้เขาได้เลยนะครับ ส่วนปุ๋ยก็สามารถใส่ปุ๋ยคอกหรือว่าพวกมูลไส้เดือนอย่างเงี้ยก็ดีนะครับ จริงๆอ่ะ ใช้ปุ๋ยจุลินทรีย์ปุ๋ยธรรมชาติเรานี่แหละดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ผสมลงไปนะฮะในดินนะครับ โอเคครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการรีวิวมัฆวานรังสรรค์ของซันนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ซันด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง <laughs> เหมือนเดิมนะครับ บอกทั้งต้นคลิปท้ายคลิปรำคาญซันแน่เลยนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามา เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นต้นไหนนะฮะเดี๋ยวซันจะต้องสุ่มแล้วก็หาข้อมูลก่อนนะครับ ก่อนที่จะมารีวิวสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย